Go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel วันนี้เราจะมาสุ่มรถซุปเปอร์คาร์กันนะคะ นั่นก็คือ Bugatti นะคะ เป็น skin ที่สวยมาก สวยทุกสี สวยทุก skin เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามี skin อะไรบ้าง นี่กุญแจหนึ่งกุญแจนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินฟ้าแล้วก็เป็นสีดำทองนะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งกุญแจนะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นใช้สามกุญแจนะคะ สีน้ำเงินฟ้ามุกมุกเหลือบๆนะคะ สวยเชียว ตัวนี้คือตัวท็อปใช้สามกุญแจแรกนะคะ ในสำหรับของรุ่นแรกนะคะ Bugatti จะมาสองรุ่นในการ อันนี้อีกรุ่นนึงนะคะ รุ่นที่สอง อันนี้ตัวหนึ่งกุญแจจะเป็นตัวสีดำและตัวสีขาวนะคะ ใช้หนึ่งกุญแจสำหรับในการแลกนะคะ และตัวนี้ตัวสีแดงเป็นตัวท็อปนะคะ สีสวยมาก ใช้สามกุญแจนะคะในการแลก สวยนะ สีแดงเนี้ย คือแอบชอบสีแดงนี้ แล้วจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวพิเศษอีกสีหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลอง คือเราต้องสุ่มเปิดสอง สองคันก่อนถึงจะมีสิทธิ์เปิดคันนั้นออกมานะ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดูก่อนว่า มันจะเกลือไหมนะ ไป ลองเริ่มดู อ่า หนึ่งขั้นนะจ๊ะ เร่งแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครั้งที่ครั้งแรก เฟล เราจะขั้นหนึ่งเนี่ยสุ่มสามครั้งนะ ครั้งที่สอง เฟล คือครั้งที่สามเนี่ยคือไปแต่จะไปขั้นไหนไม่รู้ จ้า ไปขั้นที่สอง ไปทีละขั้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม เฟล ครั้งที่สอง เฟล จะเฟลแบบนี้ทุกขั้นไม่ได้นะ จะเต็มทุกขั้นไม่ได้นะ อ่า ไปขั้นที่สาม คือข้ามไปบ้างก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถข้ามได้นะ ครั้งที่หนึ่ง เฟล ครั้งที่สอง เฟล อืม ไปครั้งที่สามดูสิ ครั้งละห้าร้อยเนี่ย อ่า ไป ไม่ข้ามขั้นให้เลย ไปขั้นที่สี่ นี่ครั้งละหนึ่งพันเลยนะ ข้ามบ้างก็ได้นะ จริงๆแล้วว่า จะเต็มทุกขั้นแบบนี้ไม่ดีเลย ครั้งที่สาม อ่า ข้ามไปขั้นหกนะ ก็ยังดี ขั้นหกนี่ใช้ ห้าพันแปด เลยนะ โอ้ เฟลจากครั้งแรก ห้าพันแปด ครั้งที่สอง เฟลอีกเช่นกัน ไปขั้นแปดเลยได้ไหม ไหนๆจะเต็มแล้ว ได้ขั้นเจ็ด อ่า ก็ อ่ะ ขั้นเจ็ด รับไปเลยละกัน เพราะว่า กดอีกน่าจะเต็มคาราเบลเหมือนเดิม รับไปก่อน ไปลุ้นกัน รอบใหม่ดีกว่า ถ้า ถ้า ถ้าจะกดแบบไปขั้นแปดนะมันแพง เพราะมันเป็นขั้นละ เจ็ดพันสองร้อย เลย คือ เอาไงดีอะ เราจะเอาคันเดียว เลิกจบ ไปเลยดีไหม แต่ รอบนี้เขามี เอ่อ มีเหรียญให้นะ ถ้าเราสุ่มครบ สามหมื่นหกพัน เนี่ย คือเขาจะให้เหรียญรวมกันทั้งหมดเนี่ย พันห้า พันห้าร้อย เหรียญสามารถแลกรถได้หนึ่งคันในหนึ่งกุญแจนะ มาลองไป ถึงจะล่อซื้อก็เอา ลองให้ครบดู ลอง ลองดู ลองกดให้มันครบ สามหมื่นหกพัน แล้วเราจะได้ แลกมาอีกหนึ่งกุญแจ เออ ก่อนหน้านี้ลืมบอกไว้ว่าเอาไปแลกไปแล้วนะหนึ่งคัน คือตอนแรกกะจะแบบเอาแค่คันเดียว แต่ว่า เออ ลองดู ไหนๆก็จะได้เขาให้เหรียญมาก็ลอง ลองมาสุ่มดู เฮ้ย รอบนี้ดีนะ โอ้โห คือทีเดียวผ่านเลย เฮ้ย ให้วิรอบนี้มันแจ่มอย่างเงี้ย อ่า สองพันห้าร้อยเฟลครั้งที่หนึ่ง โอ้ ไปขั้นหกเลย ติด ขั้นหก ไปขั้นแปดเลยได้ปะ อ่ะ ก็ยังดีวะ <laughs> ไม่เฟล ไปขั้นเจ็ด อืม รับไปเลยละกัน แล้วเดี๋ยวไปลุ้น ใหม่ มันอาจจะถูกกว่า เพราะว่าเนี่ย คือรอบนึงอ่ะ เจ็ดพันสองร้อย แล้วถ้ามันเฟล เฟลเนี่ย คือมัน สองหมื่น กว่าเลยนะ รับไปก่อนดีกว่า เพราะว่า ไปลุ้นใหม่ดีกว่า น่าจะ น่าจะถูกกว่า อาจจะถูกกว่า <laughs> ไป ต่อ ข้ามไปขั้นสอง อ่า ดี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 ไปแบบนี้ดีจ้ะ ครั้งละห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งเฟล ครั้งที่สองเฟล อ่า ครั้งที่สามไป ไม่ข้ามไปหน่อยเหรอ ไม่ข้ามไปห้าหกอะไรงี้บ้าง อันนี้ครั้งละหนึ่งพันนะ ครั้งที่หนึ่งเฟลจ้ะ ครั้งที่สองติด อ่า ไปขั้นห้า ก็ยังดี ครั้งละสองพันห้า ครั้งแรกเฟล ครั้งที่สองเฟลอีกจ้า ครั้งที่สาม ไปขั้นหก ขั้นหกขอแบบ ไปขั้นแปดเลยได้เปล่า ห้าพันแปดครั้งที่หนึ่งเฟล ครั้งที่สองเฟล ครั้งนี้ขอไปแปดเลย เออนั่นแหละ เยี่ยม แจ๋ว ไป รับ ไปแล้วเราไป ต่อ มาถึงขั้นนี้แหละ ไปให้สุด ไปจ้ะ ไปเรื่อยๆ เฟล อืม โดดดิ โดดข้าม ไปขั้นสามจ้ะ ครั้งละห้าร้อยครั้งที่หนึ่งเฟลจ้า ครั้งที่สองเฟลอีกเช่นกัน เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว เออ ข้ามมาขั้นห้า อ่า เอ้ย ข้ามมาขั้นหก ห้าพันแปดครั้งที่หนึ่ง เฟล ห้าพันแปดครั้งที่สอง เฟล ขอไปขั้นแปด ขอไปขั้นแปด เยี่ยม อย่างนี้ เราได้มากี่ใบแล้วนะ รับก่อน รับก่อน อันนี้สองเป็นสี่ สี่ ห้า หก ห้า ห้าใบ ใช่ไหม อ่า นี่จะมารับเหรียญตรงนี้เพิ่มอีกเจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ เรามี การ์ดทั้งหมดห้าใบ เอ้ย กุญแจทั้งหมดห้าใบ ห้า ไอ้ห้าอัน ห้าอันรวมกับที่รถหนึ่งคัน เราก็จะมีเป็นหกแล้วใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวเราไปแลกรถ หนึ่งคันก่อน เพื่อที่จะเปิดเอารถคันสีพิเศษออกมา เอาสีอะไรดี เอาจะเอารุ่นเนี้ย สีดำดีไหม สีดำก็สวยนะ หรือเจ้าสีขาว ขาวทองกับดำ แต่ยังไม่มีรถสีดำเลย เอารถสีดำดีกว่าไหม แลกสีดำดีกว่า เอาสีดำแลกสีดำก่อน สีดำหนึ่งคัน ปุ๊บ แล้ว อ่า นี่ รถคันพิเศษก็จะเปิดออกมาให้เรา เนี่ยเราจริงๆเราเรามีสิทธิ์ ได้แลกรถคันพิเศษแล้วนะ เพราะว่าเรามีกุญแจครบ หกดอก คือมันใช้ทั้งหมดเนี่ย กุญแจทั้งหมดต้องใช้หกดอก แล้วเราอะต้องไปเปิดรถธรรมดาก่อนสองคัน ต้องมีรถก่อนสองคัน สองคันแรก โดยที่ถ้าเราแบบประหยัดก็คือเปิดคันธรรมดาเนี่ย คันละหนึ่งกุญแจเนี่ยสองคัน แล้วเราก็จะได้คันนี้ออกมา แล้วถ้าเรา เปิดเพิ่มไปอีกสี่กุญแจ เราก็จะได้รถแลกรถคันนี้ได้เลย แต่ทีเนี้ย ถ้าเราจะเอาให้คุ้ม ในในหกกุญแจเนี้ยเราสามารถ ไปแลกรถธรรมดาได้อีกสองคัน คันละหนึ่งกุญแจ เราก็จะมีรถสกินรถทั้งหมดสี่คัน ก็จะคุ้มกว่านะ ที่ถ้าเกิดเราจะเอากุญแจสี่อันไปแลกรถคันนี้คันเดียว เข้าใจปะ คือเราสามารถยังได้กุญแจ สองอันเนี่ย เราสามารถไปแลกรถธรรมดาได้อีก อย่างละคัน แล้วเราก็เหลือกุญแจอีกสองดอกใช่ไหม เราก็มาแลกรถคันนี้ได้ อ่า เดี๋ยวเราไปแลกรถสีขาวกัน ดีไหม จริงๆอ่ะ บอกจริงๆเลยว่า ชอบสีแดง สีแดงมันสวย แต่ว่าสีแดงมันใช้สามกุญแจ ซึ่งมันจะบานปลาย บานปลายไปเยอะเลย เพราะว่าจริงๆ ไอการแลกรถนะมันใช้ มันนับ มันนับรถเป็นคัน คือถ้าเราเอารถเอากุญแจไปแลกสามกุญแจมันก็จะไม่พอไง ก็แลกรถสีขาวไป แล้วก็ ไปแลกรถธรรมดาอีกหนึ่งคัน คันนี้ อีกหนึ่งคัน อืม เราก็จะได้สกินรถทั้งหมดสี่คัน ธรรมดาสี่คัน แล้วเราก็ที่เหลือเราก็มาแลกคันนี้ สีพิเศษ สีนี้สวยจริงๆนะ คือ ตอนแรกกูสาตัดใจจะไม่เอาแล้ว แต่แบบ เออ มัน มันสวยแหละ เนี่ยแล้วแต้มอ่ะ เราสามารถเอาไปแลกชุด ชุดแดงได้ หรือของในนี้ได้ เนี่ย จริงๆอ่ะ อยากได้ จะว่าจะแลกชุดนี้ เหรียญเนี่ยก็คือแลกชุดนี้ได้แลกชุดแดงทั้งหมดเนี่ยสามในสามชุดเนี้ยคือแลกได้แลก skin ปืน คือมีหลายอย่างให้แลกทรงผมแว่นตานะคะ อ่าแล้วก็ เนี่ยก็คือสามารถเอาแต้มเอาเหรียญตรงเนี้ยไปแลกได้หมดถ้าไอ้ที่เราอยากได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สามารถ ที่เพิ่มเข้ามานะคะนั่นก็คือ skin ของเฮลิคอปเตอร์ที่ มันอยู่ตรงเกาะเกิดสามารถบินตรงเกาะเกิดได้ นะคะมันจะเป็น skin แบบใหม่ ที่แตกต่างจากแบบเดิมที่เคยมีนะคะตัวนี้ก็คือใช้ หนึ่งพัน เหรียญเป็นสำหรับในการแลกนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีคลิปสุ่มอะไรใหม่หรือ spoil อะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะคะฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย